ค่ะสวัสดีค่ะชื่อบีนะคะวันนี้มาทำตาที่หมอการนะคะพอดีว่ามีปัญหาตรงชั้นตาสูงอะค่ะจะมาแก้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะคะว่าตอนแก้เสร็จแล้วจะเป็นยังไง
คนไข้เคยทำตามาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยทำชั้นตาสูง เย็บฟิกลึกเข้าเบ้ามากเกินไปนะคะทำให้ตาเนี่ยปลือแล้วก็ดูชั้นตาเนี่ยเป็นหอยแครงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ให้มันดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ด้วยการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะ ปรับการลืมตาให้โตขึ้น แล้วก็จะพยายามทำชั้นตาให้เล็กลงค่ะ